เศรษฐีครับ เป็นไร
มาแล้ว มาเนี่ยนะ ให้คนไปเอาขันน้ำมนต์มาแล้วใจเย็นๆนะลูกนะใจเย็นๆรอก่อน ไม่นานหรอกจ้า
ส่วนเพชร ถึงแม้ว่าไม่ได้ขันน้ำมนต์มาแต่ก็ต้องมา
เป็นไงบ้าง
ท่านตาเป็นยังไงบ้าง
ไหนลูก
หลานนำน้ำมนต์มาได้แล้วจ้ะแต่ระหว่างทางน่ะหลานวิ่งชนกับคนบ้าตอนนี้น้ำมนต์หกหมดแล้วจ้ะท่านตา
ขันน้ำมนต์หกหมดแล้ว
นี่ขอโทษ
สร้างความเสียใจให้กับราชบุตรขวัญชัยที่อยู่ในร่างมา
เสด็จพี่
มาแล้วครับ
ก็จะแก้ไขยังไงอะ
ได้ขันน้ำมนต์มาแล้ว
เจ้าพี่
เดี๋ยวรับรางวัลจากโยมแฟนก่อน โอ้โห รอแป๊บรอแป๊บ
แล้วเดินลงไปไม่กลัวนกเลยไงเนี่ย
คุยใครอ่ะ
อุ้ยแกหลวงตา
ไม่กลัวแล้วขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับอะไรอะลูก โอ้ติดรักติดรัก ฮะ โอ้โหอ่อนเปรี้ยเพลียแรงไปโดนลุมโทรมที่ไหนมาเมื่อ อะไรเอ้า อะไรนะ อ๋อตองแยก เขาจะให้เอาขันน้ำมนต์ลดล่างให้ อ้าวเอามาเดี๋ยวลดให้มานะสาธุสาธุ
ตา
ไปแล้วลาไม่ต้องลาใคร
เฮ้ย มาช่วยก่อน
โอ้โห
เป็นไรกัน
ไอ้หนูดีดเข้ากกสินตาลูก โอ้ไม่ฮีหรอกน่าจะบวม โอ้ นี่ ไม่ต้องพูด ดูนี่ดูเพื่อนเขาไว้ขนาดขันน้ำมนต์ใบเดียวเนี่ยเขายังรักษาเอาไว้ได้ ขนาดหักหลังเพื่อนเขายังทำได้เลยเพราะฉะนั้นก็อยู่ในร่างนกไปตลอดชีวิต
อย่าเลยไหมคะ
เฮ้ย
เจ้าพี่
พี่
หลวงตาทำไงดีอะ ไอ้ควันเอ่ยควันเมืองมึงก่อเรื่องสร้างเวร ท่านผู้ดู ก็รู้เห็น มึงคิดจะเป็น ชายชู
อย่าทะเลาะกัน
มึงจะแปลงเป็นอะไร กูจำมึงได้ สนิท อย่ามาสำแดงแผลงฤทธิ์มึงหมดสิทธิ์ เคียงคู่ ขวัญชัยขอเอาชีวิต ของ ไอ้สิทธิ์ รวมครู
ห้ามหน่อยห้ามหน่อย ไปทะเลาะกันแล้วเนี่ยหลวงตา
ได้ฟังไอ้มา แนรมิต มึงเป็นศิษย์ หลวงตา
เฮีย
กูนกยักษ์แรงมา จำกูได้ ไอ้มาแสนรู้ ขอทำศึก ชิงนาง ให้ตายไปข้างหนึ่งเลย คนที่อยู่ เป็นคู่เชย มาเข้ามาเลยกูสู้ หากความตายไม่เข้ามาถึง วันนี้ ไม่มึง ก็กู
มาดิ
หลวงตาใจเย็น
อ้าว
แต่พี่ทำไงดีเนี่ย
ห้ามพี่มาสิ
เชียร์มาเชียร์มา
เอาละครับ ระวัง สู้กันแล้วครับ
เชียร์นก แล้วเขาไปกันหมดแล้ว
ไปไหนอะไปไหน
ตาจะขอแปลงร่างให้เจ้าเป็นเฮียไปกัดกับนกกัดเจอ
เอา
ตาเองโอ้ยรอตาด้วย
เอา
ไปก่อนหนีก่อนเร็วเดี๋ยวพี่
เอาละครับทุกคนก็วิ่ง หนีเอาตัวรอดกันแล้วครับ
เร็ว
เอา
ไอ้หนู ไอ้หนู
เฮ้ยลืมหลวงตาแล้วเฮ้ย หลวงตา
ไอ้หนู
ลืมเลยลืมเลย
ลืมเรื่องกันเลยลูก
เอาละครับ
ไปเร็ว
ไป
ค่อยๆไปอยู่
ด้วยความเป็นห่วงของตาครับ
เห็นไหมน้ำเพชรยืนยิ้มอยู่เลย
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่เข้ามา
ไอ้ชาย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยหลวงตานะเนี่ยเฮ้ย
ช่วยอะไรไม่ได้
หลวงตาเนี่ย
หลวงตาไม่ใช่พ่อกูเนี่ย มึงเห็นไหมนกยักษ์มาเนี่ย
เสียงดังกันขนาดนี้ แม่ยังไม่ตื่นอีกเหรอ หมดอนาคตแล้วมั้งพวกเราเนี่ย เล่นยังไงให้คนดูหลับได้ มีทางเดียวที่จะให้คนดูตื่นมึงจำกูไว้
ทำไง
มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน
ครับ
ทำไงวะ
กูได้เจอมาแล้วเดี๋ยวดูกู
เฮ้ย หลวงตา
ย่า
หลวงตา
ปิดกุฏิเลยกันย่าเข้ามาหากู ปิด กูบอกแล้ว
ตื่นเลยเว้ย
รวยนะเนี่ย
รวยยังไงอะครับ